กลับมาต่อกับ LWC Super Champ นะครับ ได้เวลามาค้นหาแชมป์กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับศึกมวยรอบ Global House 8 Man Tournament นะครับ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้าง และของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ พิกัดเนี่ย 154 ปอนด์นะครับสำหรับวันนี้เดือดตั้งแต่คู่แรกนะครับ นักชกในมุมน้ำเงินนะครับ มาจากนอร์เวย์ ขึ้นชก 35 ไฟต์ 24 wins ครับ อายุ 30 ปี From the blue corner, please welcome Mohamed Khalil. โมฮัมเหม็ดคาลิลนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสายบู๊ดุดันดุเดือดลีลาการชกไม่เป็นสองรองใคร เดินหน้าชนผ่านสังเวียนมวยไทยมาเพียบนะครับ ได้รู้กันแน่ ๆ ว่าเจ๋งขนาดไหนนะครับ และนักชกในมุมแดงนะครับ จากประเทศไทยนครสวรรค์อายุ 26 ปีนะครับสถิติ 61 ไฟต์ 46 win เสมอ 5 ครับ วันนี้ขอต้อนรับนักชกในมุมแดง ก้องไกลสิงห์พยัคฆ์เรนทัพมวยไทย นี่คือมวยดุดันพลังแข้งไม่ธรรมดา เตะหนักเตะแรง สุดความสามารถแข็งแกร่งเชิงสูง แม่ไม้มวยไทยครับ สำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการบุญเลิศแก้วพิทักษ์ครับ
Welcome, ladies and gentlemen, to the legendary Lumpini Boxing Stadium in Bangkok City, Thailand. My name is Chaikrit Amlet, also known as Kevin. My commentary partner is Ali McConey, and you are tuned into LWC Super Champ. Of course, we've got a great event for you as always. In our main event, you'll see Elias Gonzali take on Gaiyasit Bo Prajansi. That'll be a 5-rounder main event. The match before that, you'll see Dang Luk Paul Prayasir take on Valentine Champagnon. Thailand takes on France for that one. But we kick things off with a new edition of the Global House Tournament. Of course, this will be at 154 pounds.
Good evening, guys. So we're going to begin the first fight in Group A this evening. One of these two will, if they win, will end up in the final fight of the group tonight. So it's Norway taking on Thailand. Okay, here we go. So this is going to be an interesting one. For the people that don't know, I met Mohammed Khalil a very long time ago, back in 2017, when I had my debut on another show in Pattaya, and he put on a sterling performance. He's got a never say die attitude, really good at just getting stuck in the pocket and making the fights entertaining. But so is Kongkrai.
ใครไม่กลัวสักอย่างนี่สนุกเลยครับ โมฮัมหมัดนี่ดูท่าก็น่าจะเป็นมวยหมัดเลยครับ โอ้โหแต่แข้งก็มีครับแข้งขวาประเคนเข้าไปเอาต้องระวังหมัดซ้ายโมฮัมหมัดครับ แต่ว่าวันนี้ก้องไกลนี่ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างมั่นใจเลยครับ แต่ชนะก่อนก็เข้าไปรอชิงชนะเลิศเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับในคู่สุดท้าย
ครับ ก็ พยายามจะใช้หมัดนะครับมูฮัมหมัด เป็นอาวุธที่เขาถนัด
โอ้โห
เจอหมัดของก้องไกลครับสาดคืนด้วยแข้งครับ ขยับเดินเลยนะครับก้องไกลสับขาครับโอ้วันนี้มาดุครับมาดุครับมีศอกด้วยครับโอ้โหฟันจังหวะนี้เฉียวไป แล้วครับเห็นอาวุธหนักๆของทั้งคู่แล้วนะครับ
วันนี้ถือว่ามาถูกทรงนะครับถูกใจคุณปู่คุณตาที่นั่งดูนั่งชมอยู่หน้า
Raw meat.
จอ เลยครับ
Yeah, I mean,
ช่อง8กดเลข27ครับวันนี้ก้องไกล มาแบบดุดันเลยครับ โอ้โหมีศอกมีหมัด โอ้โหหมัดขวาครับโดนเข้าไปถึงกระเบียนนะครับโมฮัมหมัด แม่แต่ยังกัดฟันกรอดก่อนครับโต้มาด้วยแข้งขวา หวดคืนครับด้านล่าง เอายังไงดี ครับสูดปากสูดคอเจอลำตัวอีก
Gongklai's got his timing right. There's that body shot that hurt him, and he goes down.
แล้วโอ้โห ย่อสิครับแบบนี้ โอ้โหเหมือนจะยืนได้แต่ว่ามันจี๊ดครับ
What a shot from Gongklai. Landed that a couple of times, and he found the sweet spot with a minute to go in the first round.
โดนทุบ ท้องครับ โอ้ จุกครับโดนนับ
Looks like Mohammed is going to recover, and Gongklai is going back in for more.
8 ครับ เอาละครับ แม่ประเภทท้องบางประเภทท้องบาง
And you know exactly what he's going to do.
หรือเปล่าครับเอาละครับเห็นช่องครับก้องไกลปิดเกมได้เลยหรือเปล่าครับยกนี้พยายามจะบวกศอกสู้ครับมูฮัมหมัดไม่มีอะไรจะเสียครับโดนนับ8ไปแล้วครับโดนเข็นล้มลงไป
He's going to start.
โอ้ฮีสจุกครับหายจุกหรือยังครับโมฮัมหมัดก้องไกลต้องซ้ำครับแผลเดิมแผลเก่าครับพระเอกไม่ใช่ไอขวัญครับแต่ว่าเป็นโมฮัมหมัดครับ ว่ายังไงกดขวาเข้าไปเต็มๆหน้าแต่ว่ายังยืนอยู่ได้นะครับแหมต้องยกการบังสูงเลยครับโมฮัมหมัดก้องไกลนี่ก็พยายามเน้นครับเตะล่างครับให้พะวงโอ้โหมีสวนหมัดฮุกซ้าย จิ้มลำตัวคืนครับโมฮัมหมัดแหมน่าจะฟื้นเลยครับคุณหนุ่ยครับ
พยายามบวกศอกครับ โอ้โหเอาตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียครับอย่างที่บอกครับต้องเอานับคืนครับมูฮัมหมัดโดนนับ8แบบนี้เสียหายครับ พยายามบวกอีกทีนึงโดนเหมือนกันครับก้องไกลโดนเหมือนกันเอาละครับโอ้โห หมดยกครับพักก่อนครับเดี๋ยว
ไวเหลือเกินครับ ยกแรกที่ผ่านมานี่มีหนึ่งนับนะครับจากฝีมือคนนี้เลยครับก้องไกลสิงห์พยัคฆ์เรนทัพมวยไทย นี่นางหายใจเฮือกเฮือกเลยครับโมฮัมหมัดคาลิลครับไปดูภาพช้าครับ นี่ครับฟันสองเน้นๆแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับโดนด้านบนโอ้โห บอกก้องไกลครับฟันมาต่อยมาแต่พอเปลี่ยนเป้าหมายครับ ก้องไกลครับ ต่อยขวานำไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวดูหมัดตัดลำตัวของก้องไกล ฟันก็เฉียดไปเฉียดมาเลยครับ นี่แหละครับโอ้โห liver shot ครับ มาตัดบริเวณขั้วตับครับแบบนี้ร่วงครับ
โอ้นักมวยหลายคนเป็นแบบนี้นะโดนต่อยบนเนี่ยต่อยหน้าทนได้ แต่พอโดนตัดลำตัวนี่โอ้โหมีงอมีอาการครับโดนนับไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่โดนน็อกครับยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้ครับสำหรับมูฮัมหมัด แล้วครับยกนี้ต้องลุยแล้วครับ ก้องไกรเองก็ไม่ถอยเหมือนกันครับปักหลักสู้เลยครับกลางเวทีปักหลักบวกกันเลยครับอ้าวตัดลำตัวอีกแล้ว
โอ้โหโดนแล้วมีสะดุ้งสะเทือนครับโมฮัมหมัดอะไรยังไงนี่ บอกว่าต่อยหน้านี่ต่อยมาเลยครับออกการเชิญครับ แต่ว่าต่อยลำตัวนี่ขอเถอะอ้าวโอ้โหมีฟันศอกมีสะบัดศอกครับก้องไกล หันมาเล่นของมีคมแล้วครับ ขยับไปแม่โมฮัมหมัดนี่เหมือนจะฟันสู้นะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาปล้ำวงในโอ้โห ตัวยังกระยักนี่ยังบิดล้มครับก้องไกล
โอ้โหล้มนี่แทบไม่อยากจะลุกครับมูฮัมหมัด อาการไม่ค่อยดีครับแต่ว่าใจยังสู้อยู่ครับพยายามบวกหมัดบวกศอกแต่เจอแข้งดอกนี้ครับโอ้โหเตะยัดไปเลยครับ ซ้ายอีกทีหนึ่ง โอ้ตอนนี้นี่เลือกออกครับอาวุธของก้องไกล
โอ้ฟันไปฟันมาโอ้โหตัดลำตัวอีกแล้วอยู่ไหวไหม ยังไหวนะครับอัปเปอร์คัตไม่โดน พยายามใช้ซ้ายคลำไปครับแทงเข่าซ้ายโอ้โหต้องถอยเลยครับโมฮัมหมัดครับ แกร่งขนาดไหนก็ต้องถอยครับเจอลำตัวเอาถีบยันไว้ครับอยากให้เข้ามาเจอขวาลำตัวขวาขึ้นบนโอ้โหต่อยฉลาดครับวันนี้ก้องไกลครับมาหลากหลายครับลำตัวใบหน้าใบหน้าลำตัวล่างกลางบนมาครบครันครับ หวดเข้าไปครับเข่าซ้าย โอ้โหแม่มีสู้มีส่วนเหมือนกันครับ
โอ้ตอนนี้นี่สู้ยิบตาครับ ก้องไกลเองก็ไม่ถอยไม่เปิดโอกาสให้มูฮัมหมัดเลยครับยังคงเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับพยายามบวกศอก
โอ
งัดศอกอี้กทีนึงครับโอ้โหหวาดเสียว
ย วันนี้จะมีเลือดไหมครับวันนี้จะมีเลือดไหม น็อกเร็วก็พักเร็วเลยครับเพราะว่าต้องไป รอชิงชนะเลิศในคู่ที่7คู่สุดท้ายนะครับ แหมแต่ว่าวันนี้ไม่ว่าใครจะชนะนี่ก็ถือว่าช้ำเลยครับต่างคนต่างโดนเลยครับโดยเฉพาะยกนี้นี่โมฮัมหมัดคาลิลนี่ออกมาสู้ ขยับเข้าไปครับก้องไกล ยังไม่มีโอกาสจะไม่มีจังหวะครับโอ้โหฟันศอก ลูกนี้แตกไม่แตกครับเป่าปากปูดๆเลยครับ
โอ้โหฟันกันขนาดนี้ เหลือเชื่อนะยังไม่มีคนแตกครับหรือว่ามีแล้วครับต้องดูใบหน้าของมูฮัมหมัดครับ ก้องไกลนี่ยังครับยังไม่แตก แต่ว่ายังคงเดินเข้าหาครับ โอ้มูฮัมหมัดเองก็ยังไม่แตกเหมือนกันครับโอ้ยังเหนียวทั้งคู่ เดินหวดแข้งครับเกี่ยวครับเกี่ยวแล้ว ล้มลงไปลุกขึ้นมาสู้ต่อ
แม่มีฟ้องนิดหน่อยครับจาน บอกไปต่อ แม่เหมือนว่าจะแข็งแรงขึ้นมาแล้วครับโมฮัมหมัดคาลิล เริ่มจะมีหมัดสู้ครับ ก้องไกลเดินติดเข้าไปครับแข้งซ้ายอยู่ไหนครับแข้งซ้ายอยู่ไหน แม่ยังไม่เตะครับ เข้ามาพูนภูพานโอ้โหตั้งกำแพงบังไว้ครับตีไม่ได้ครับโมฮัมหมัด โอ้โหยกนี้กลับมาสู้แบบชนิดที่ว่าโอ้โหสนุกสุดใจเลยครับโมฮัมหมัดคาลิล กดขวาไปครับเอาโดนขวาครับแหมมีเซครับก้องไกลตอนนี้บวกมาอีกครั้งนะครับหมดยกที่2โอ้โหคู่แรกวันนี้ครับ ของศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ ไม่ได้โกรธกันมาแต่ปางไหนนะครับเพิ่งจะมาเจอกันนี่แหละครับตอนต้นรายการนี่แหละครับ แต่ว่าใส่กันโอ้โหชนิดที่ว่า ไม่ต้องถามชื่อถามแซ่ครับ ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไป โอ้โหมีงัดศอกเลยครับโมฮัมหมัดคาลิล ลูกนี้ครับศอกเฉียดไป
โอ้ ดูจากอาวุธของทั้งคู่แล้วเนี่ย ไม่น่าจะมาถึงยก3นะ
แล้วก็ยังไม่แตกเลยนะคุณหนุ่ยนะไม่น่าเชื่อ
โอ้เหลือเชื่อครับ โอ้แลกกันขนาดนี้นี่น่าจะเป็นเกมที่จบไวครับแต่ว่าถึงยกสุดท้ายครับยกนี้ต้องมาลุยกันต่อครับ ยังเป็นไปได้หมดแล้วครับก้องไกลเองได้นับก็ตามครับแต่ว่าเป็นเกมที่ยังหวาดเสียวอยู่ครับเพราะว่ามูฮัมหมัดนี่แกโอ้โหใส่มาแต่ละดอกทั้งหมัดทั้งศอกก็ยังมีลุ้นที่จะกลับมาได้ครับ ยกสุดท้ายครับ3 นาที
ไปกันต่อครับต่อยดีต่อยสนุกได้ลุ้นรางวัลจาก Global House นะครับนักชกยอดเยี่ยมแล้วก็คู่มวยดูเดือดประจำสัปดาห์ครับโอ้โหหัวซ้ายเต็มๆแหมหันมาอยู่วงนอกแล้วครับก้องไกลครับขอหัวซ้ายแบบจัดๆครับแหมเป็นแค่ซ้ายหน้านะครับขวาหลังยังไม่มากระโดดเข่าลอยยังไม่โดน แต่มองมาตอนนี้ก็โอ้โหฮุกซ้ายครับแหมเชิญชวนนะครับก้องไกลเชิญชวนบอกให้ต่อยเข้ามา
โอ้โห ก็คือแสดงให้เห็นถึงสภาพร่างกายของก้องไกลเหมือนกันนะครับกลับมาภาคนี้นี่โอ้โหดูเจ้าตัวตั้งใจเหลือเกินครับคือโดนหมัดจังๆก็ยังไม่มีอาการครับ คือโดนเหมือนกันนะครับก้องไกลแต่ว่าเก็บอาการได้ดีแล้วก็เดินอัดตลอดเลยครับ โอ้วันนี้นี่ถือว่ามาดีจริงๆครับอ่ะแต่ว่ามูฮัมหมัดยังไม่ยอมครับยังสู้อยู่กระทุ้งเข่าเข้าไปงัดศอกอีกทีนึง เดี๋ยวต้องมีคนแตกแหละเดี๋ยวต้องมีคนแตกบ้างแหละมีศอกกลับด้วยครับ
โอ้โหแม่ก็อยากจะเอาเรื่องตัวแรกครับนี่ครับฟันแหลกแล้วครับโมฮัมหมัดคาลิลครับ กองไกลเสียบสู้ โอ้โหตบพุกขวาครับโดนเต็มๆเอาบวกปัดกันแล้ว ใครดีใครอยู่ครับใครทนก็ยืนไปครับใครไม่ไหวก็นอนลงไป หัวซ้ายโอ้โห กระเด็นครับลูกนี้ขนาดติดกาดหัวไปอีกแล้วครับโอ้โห กระเด็นกระดอนครับฟันศอกซ้ำอีกอ้าวเดินเข้ามาเดินเข้ามาก็ต้องโดนเลยครับ
โอ้ต้องชื่นชมเลยครับชื่นชมหัวใจของแกจริงครับทางด้านมูฮัมหมัดนักชกนอร์เวย์รายนี้นี่โอ้โหทนจริงๆครับ คือโดนเยอะนะครับแต่ว่าแกยังคงเดินเข้าหาได้อยู่ครับ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินอ่ะก้องไกลเองก็ไม่ผ่อนให้เลยครับ ไม่ผ่อนให้เหมือนกันครับ จังหวะฟันศอกครับเอาฟันคืนยอมที่ไหนล่ะ
โอ้โห แหมมันไม่แตกได้ยังไงไม่น่าเชื่อครับโดนไปจังๆนะครับโมฮัมหมัดคาลิลครับ เลือดกำเดาแม้แต่หยดเดียวก็ยังไม่ทะลักนะครับโมฮัมหมัดคาลิล โอ้ก้องไกลก็คงสงสัยแล้วครับว่ากินอะไรมาทานอะไรมาครับทนจริงๆครับ
โอ้ดูฮะอ้าวยังเดินอยู่ครับตวัดก้านคอครับ ฟันศอก มูฮัมหมัดงัดศอกอีกทีหนึ่งครับโอ้โหจังหวะประสานศอกครับศอกอีกทีหนึ่งก้องไกลยังไงก้องไกลสาดแข้งไป มาแล้วครับนาทีสุดท้ายครับซ้ายอีกทีหนึ่ง ก้องไกลตอนนี้ออกมาตั้งรับครับรอจังหวะเอามีแข้ง ยังมีโต้มีเถียงตลอดแหละครับสำหรับมูฮัมหมัดครับ
แต่ก้องไกลตอนนี้ครับออกสเต็ปออกลีลามาจากเอ้าต้องระวังนะครับเจอลำตัวอีกแล้ว อย่าประมาทครับนี่นะครับหมัดขวามาอีก ล็อกไว้เลยครับ แม่ทีมงานก็ยังบอกให้เดินอยู่นะครับสำหรับก้องไกล นี่เลยครับเสน่ห์ของมวย3ยกครับเปิดเกมอยู่ตลอดครับ หวดซ้ายไปครับเต็มๆโอ้โหแกก็เดินเข้ามาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโมฮัมหมัดคาลิล ฮุกซ้าย โอ้โหไต่ซ้ายแต่ละทีนี่สนั่นสะเทือนครับ หัวแต่ละดอกหัวแต่ละแข้งครับ แม่อยากไปดูกระสอบทรายที่ค่ายครับว่าแตกไปกี่ใบครับเตะแบบนี้
<laughs> แล้วครับช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหคู่นี้นี่ต้องชื่นชมเลยนะครับ ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะ ต้องชื่นชมทั้งคู่ครับสู้กันได้เต็มที่จริงๆครับหมดยกสุดท้ายอ่ะ ขอโทษขอโพยกันแล้วครับมูฮัมหมัดนี้อายุมากกว่า4 ปีนะครับ ชกกันเต็มที่สุดความสามารถทั้งคู่ครับ
นี่นะครับวันนี้ signature จุดเด่นของก้องไกลก็คือหมัดและก็แข้งซ้ายนี่แหละครับ นี่ขนาดติดการ์ดแล้วยังสะเทือนนะครับ ดูกันอีกมุมนะครับโอ้โหโดนเหมือนกันนะครับก้องไกลครับ โดนฮุกซ้ายครับเต็มหน้า ลูกนี้เตะไปติดนวมครับ หวดไปทีหนึ่ง แต่ นึกภาพไม่ออกครับถ้าโดนเต็มใบนี่ก็น่าจะร่วงเลยครับฟันศอกเข้าไปเต็มๆแต่ว่าโมฮัมหมัดคาลิลก็พยายามจะเอาคืน โอ้ถือว่าสนุกดุเดือดสมน้ำสมเนื้อด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้ ผู้ชนะจะเข้าไปยืนรอในคู่ที่
ต้องบอกว่าสุดมันจริงๆนะครับสำหรับคู่แรกนะครับและผู้ชนะได้แก่นักชกในมุม
7 นะครับ
นักชกในมุมแดงครับ in the red corner is a winner ก้องไกลสิงห์พยัคฆ์เรนแทบมวยไทย โอ้โหต้องบอกนะครับว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับคู่
Global House เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เพราะวันนี้ Global House เป็นมากกว่าศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ถูก คุ้ม สินค้าแน่น สะใจ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ